ก็นะครับเนาะมาลงกล้องกันนะครับเป็นพระพิฆเนศนะครับหลวงพ่อกึ๋นนะครับนะวัดดอนยานนาวานะครับตรงนี้ นะครับที่ได้พระสังฆราชแพรนะครับเนาะให้มวลสารมาแล้วก็มาช่วยสร้างช่วยเสกนะครับเนาะ นะครับเจตนาดีก็คือนะครับเนาะสร้างเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับไว้ใช้ป้องกันตัวในยุคสงครามอินโดจีนนะครับสร้างราวๆ2480นะครับ พิธีดีก็คือนะครับได้มวลสารดีนอกดีในจาก พระสังฆราชแพรนะครับเนาะนะครับมาร่วมเสกนะครับดูนะครับเห็นไหมครับ ผิวหิ้งเลยนะครับเนาะนี่ แล้วก็ดูนะครับเห็นไหมครับลงรักมาด้วยนะครับดูผิวเปิดนะครับเนื้อแก่ทองแดงนะครับ นี่เห็นไหมครับผิวหิ้งๆเลยนะครับคราบฝุ่นคราบอะไรนะครับผม นี่นะครับ องค์นี้นะครับพระนอนหิ้งนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ด้านหลังนะครับผม ต่อไปอะไรก็เก่านะครับนะอุดกิ่งนะครับพระรุ่นนี้อุดกิ่งนะครับผม ตามแบบฉบับของวัดสุทัศน์นั่นเองนะครับผมนะ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับเนาะ ก็นะครับเนาะสวยงามคลาสสิกดีนะครับผมนะ นี่ ชอบตรงผิวหิ้งเนี่ยนะครับแล้วก็เนี่ยเก่าดีนะครับเนาะนะครับ ธรรมชาติความเก่านะครับเนาะมันเนี่ยพี่ๆนะผมย้ำตลอดนะครับเนาะเล่นพระเล่นเครื่องรางนะครับเนาะผมเล่นเครื่องรางนะครับเนาะ นะครับก็แค่ดูให้มันเก่าถึงยุคนะครับเนาะเล่นพระมันก็ต้องเก่าถึงยุคนะครับมันเป็นหลักใหญ่ใจความที่ผมว่านะครับเนาะมันควรจะสำคัญนะครับเนาะคือใครจะดูขีดดูติ่งอะไรผมไม่ว่าหรอกนะครับแต่เอาความเก่าถึงยุคไปด้วย นะครับไม่ใช่พระองค์นี้มีจุดจ่ายตังค์นะครับแต่คุณไม่ได้ดูความเก่านะครับเนาะ นะครับคุณมั่นใจเลยครับว่ามีขีดมีติ่งมีจุดจ่ายตังค์แต่ความเก่าไม่ได้แล้วคุณ จะมั่นใจเลยครับว่าพระนั้นนะ เก่าแท้ถึงยุคถูกไหมครับ นะครับเนาะมันเป็นสิ่งที่นะครับเนาะ ควรจะเอาไปด้วยกันนะครับทุกๆคนนะครับผมนะ ก็อยากจะฝากบอกกันนะครับเนาะสำหรับคนที่สะสมแล้วกันนะครับเนาะนะครับว่าสิ่งใดที่มัน ควรใช้ดูของเก่านะครับเนาะนะครับของเก่ามันก็คือของ